สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะมันเป็นประเทศที่พูดได้ว่าร้อนทุกฤดูเลยเนาะแล้วก็เวลาอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยสิ่งแรก ๆ ที่เรานึกถึงเลยนั่นก็คือ Air Conditioner ครับและที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับก็คือแอร์เคลื่อนที่นะฮะ Aconatic AN-PAC09A1 นะฮะอันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับอันนี้เขาให้ผมทดลองเอามาใช้งานดู กล่องที่ตอนส่งมาเนี่ยแพ็คแน่นหนาอย่างดีเลย ด้านนอกเนี่ยก็จะบอกคุณสมบัติโดดเด่นของเขาไว้อยู่แล้วนะฮะอันนี้เขียนไว้ Maxicool Portable Air Conditioner นะครับ 9,000 BTU นะรุ่นนี้ 9,000 BTU การันตีคอมเพรสเซอร์ 3 ปีครับนี่นะฮะปรับระดับความแรงลมได้ถึง 3 ระดับนะครับ Turbo Cool Mode Cool นะเทอร์โบเลยนะฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้ 16 ถึง 32 นะ31 32 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ด้านข้างนี้ก็จะ มีคุณสมบัติที่บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง คือเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับมีจอทัชสกรีนตั้งเวลาได้ มีพัดลมที่ปรับทิศทางลมได้นะครับ มี 3 โหมดให้เลือกเลย มีทั้ง Cool Fan แล้วก็ Dry เยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตามนี้เลยว่ามันทำได้อย่างนี้จริงหรือเปล่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ยมันเหมาะกับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดที่ไม่สามารถเจาะกำแพงได้ สำหรับติดแอร์ผนังนะฮะหลายคนมีเหตุผลที่ไม่สามารถเจาะได้ ข้อดีของมันก็คือมันเคลื่อนที่ได้ไงนะแบบคนที่จะย้ายบ้านก็สามารถเอาไปต่างจังหวัดได้ง่าย ๆ แบบโอ้โหไม่ต้องพึ่งช่างในการแกะเลยนะครับ คือแกะเองนะฮะแล้วก็ขนย้ายเองได้เลยเนาะถ้าเป็นแอร์บ้านที่เราติดแบบผนังเนี่ยคือต้องจ้างช่างอย่างเดียวเลยแกะเองไม่ได้นะอายุการใช้งานมันจะนานหน่อยนะครับแอร์เคลื่อนที่นี้นะแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้หลายที่อย่างเต็นท์ที่เขาจัดงานแบบ อีเวนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้แอร์เคลื่อนที่เพราะว่าสะดวกเคลื่อนย้ายได้ง่าย กว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในเนี่ย เขาให้อะไรมาบ้างเนาะ มา อันนี้ผมจะยกขึ้นเลยนะ อันนี้จะเป็นท่อ ยืดหดได้นะครับอันนี้เป็นท่อนี่เห็นไหม เป็นท่อสำหรับระบายลมร้อนออกอันนี้เขาก็จะให้มาด้วยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันติดยังไง นะครับ เป็นท่อลมร้อนนะ อันนี้จะเป็นสายน้ำทิ้ง นะครับ แล้วก็จะมี ถ่านกับรีโมทมาให้ด้วย มีใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้จะรับประกันอยู่ 1 ปี รับประกัน Air Compressor 3 ปีนะครับ รับประกัน Compressor 3 ปี แล้วมีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับ อันนี้สามารถไปศึกษาดูได้เลย มีละเอียดครบนะครับ ตั้งแต่การ ประกอบการใช้งานนะฮะรีโมทต่างๆ มีหมดเลยนะครับสำหรับคู่มือการใช้งาน แผ่นสำหรับกั้นหน้าต่าง เพราะว่าเราจะไม่เจาะไง เราต้องจะเอาลมร้อนออกทางหน้าต่างนะครับ แล้วก็จะมี หัวแบบนี้ สำหรับประกอบเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันประกอบยังไง ส่วนอันนี้ประกอบ เข้ากับตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือด้านข้างของเครื่องนะครับ และนี่คือหน้าตาของ แอร์เคลื่อนที่นะครับของรุ่นนี้ ด้านบนนี่จะเป็นจอ display นะฮะระบบ touch screen นะครับมีโหมด มีแฟน มี dry มี cool นะครับมีตัวตั้งเวลาแล้วก็ปุ่ม on off นะ ตัวนี้จะเป็น ช่องที่ลมออกสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ และด้านในก็จะเป็นพัดลมสวิง เคลื่อนย้ายได้สบายมากเลยนะ คนเดียวผู้หญิงแม่บ้านก็เคลื่อนย้ายได้สบาย เพราะว่ามันมีล้อนะครับ มันมีล้อที่สามารถ เคลื่อนย้ายได้ไม่ต้องยกเลย ด้านข้างนี่จะเป็นแผ่นกันฝุ่น นะครับ มีฟิลเตอร์สามารถถอด ล้างทำความสะอาดได้สบาย คือผมคิดไว้ว่าถ้าเราเอาแผ่นกัน PM 2.5 มาใส่เนี่ย ก็โอเคเลยนะ อันนี้จะดักจับฝุ่นขนาดเล็กได้ด้วย นะครับ ก็คือเปิดไม่ยากเลยดึงออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ ฟิลเตอร์ตัวเนี้ยก็ถอดไปล้างได้ถ้ารู้สึกว่ามันสกปรกนะ เนี่ยนะครับ ก็มือกดกดกดเข้าไปก็อยู่ละ แต่ก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ เราจะต้อง ผมแนะนำให้ต่อท่อตัวนี้ก่อนนะฮะมันจะมีให้2อันใช่ไหม ตัวนี้จะเอาต่อเข้ากับด้านหลังของเครื่องนะครับ ให้เราดึงออกมานิดหน่อย ท่อนี้นะ หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมี บอกว่าไหน หมุนเข้าอันไหนล็อกอย่างนี้นะ ส่วนด้านนี้ จะเป็นด้านที่เราจะเอาลมออก นะครับเราจะเอาติดที่เขาให้มาเป็นแผงกั้นหน้าต่างนะส่วนด้านนี้ก็จะเอาเข้ากับท่อเหมือนเดิม ดึงออกมานิดหน่อย มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ท่อหลังเครื่องอันนี้ ปล่อยลมร้อนออก นี่ ตัวนี้นะครับเราจะหมุนเข้ากับ ท่อตรงนี้เนาะ นี่ครับแค่นี้ก็อยู่ละ สำหรับตัวนี้นะครับเป็น ตัวขอเกี่ยวเขาจะให้มา2ตัวนะครับวิธีใช้ก็คือ เอาขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่มันจะมีช่องสำหรับ ใส่อยู่แล้วก็หมุนมาทางนี้ปุ๊บนะฮะส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่อยู่ด้านล่างนะก็ใส่เข้าไปแล้วก็ หมุนเข้าอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น ที่สำหรับ เก็บสายไฟนะ น่าจะเป็นการม้วนเก็บ ให้อยู่ในลักษณะ แบบนี้มากกว่า สำหรับแอร์โดยทั่วไปนะครับมันก็จะมีท่อระบายน้ำทิ้งนะฮะตัวเครื่องนี้จะมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับก็คือตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี้อีก1จุดนะครับด้านล่างเนี่ยจะเอาไว้ระบายน้ำเมื่อเราใช้โหมดคูลนะฮะส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะเอาไว้ระบายน้ำในโหมด dry ใช้งานก็ไม่ยากนะฮะเราก็หมุน จุกนี้ออกนะครับแล้วก็เอาสายยางที่เขาให้มาเนี่ยเสียบ เข้าไปนะครับแล้วก็หาถาดมารองหรือรองน้ำไว้นะฮะ จะระบายก็ต่อเมื่อมันเตือนว่าแท้งน้ำด้านในเต็มนะครับเราก็ระบายออกมาเนาะ มาเดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานกันจริงๆว่า มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาขนย้ายไปในห้องเลยไปทดลองจริงๆเลยนะครับ
เก่งมาก
อันนี้คือบริเวณในห้องนะครับแล้วก็จุดเนี้ยมันใกล้หน้าต่าง นี่ นะฮะผมว่าจะเอา แอร์เนี่ยวางให้ใกล้ หน้าต่างเพื่อท่อแอร์เนี่ยมันจะออกตรงนี้ได้นะครับจุดวางเนี่ยนะครับควรจะห่างจากผนังประมาณ45เซนติเมตรนะเพื่อว่ามันจะได้ ดูดอากาศได้ดีแล้วก็ไม่ร้อนเนาะ แผ่นนี้มีเขาจะให้มา4ชิ้นนะ ชิ้นที่มีรูอย่างนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ด้านล่างสุดของขอบหน้าต่าง นะแล้วก็เอาชิ้นที่ มันมีรูตรงกลางเนี่ยนะครับเอาไว้ตรงกลางเลยสอดไว้อย่างนี้ แล้วก็ คือมันสามารถต่อให้ยาวได้นะครับเพื่อให้เหมาะ พอดีกับหน้าต่างเนาะ มันลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะนี่ ยาวแค่ไหนเราก็ยืดหดได้นะ เขาจะมีหมุดให้มานะครับเพื่อล็อกรูไว้นะ ใส่หมุดแล้วเราก็จะ ปิดหน้าต่างอย่างนี้ โอเค
แบบนี้นะคะแล้วเราก็ เอาระบายอากาศ นะคะแล้วเราก็จะเสียบนะครับแล้วก็เราก็จะเสียบและอากาศมันก็จะ
อันนี้เสียบแล้วนะครับนี่คือท่อที่จะ ระบายความร้อนออกไปเนาะละทีนี้เราจะลองเปิดเครื่องละ หลังจากเสียบปลั๊กนะครับมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้นะฮะอันนี้คือเราไม่ได้ใช้รีโมทนะมันก็จะเปิด ปุ่มเปิดปิด
นี่ไปทางไหน
นี่ ตัวนี้มันจะเป็นฟังก์ชัน สุดท้ายที่มันจำไว้ นะครับแล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับมี fan dry cool แล้วก็ตัวตั้งเวลา นะโดยที่เราจะเลือกปุ่มโหมดนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือ โหมด เย็นพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้ออกมาก่อนนี้ อันนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ
อันนี้ก็ทานอ่าน
ถ้าเรากด โหมดตัวนี้จะเป็นคูลละนะฮะตั้งเวลาได้ ตั้งอุณหภูมิได้นะครับแล้วต่อไปเป็นโหมด dry นะฮะอันนี้เราจะเลือก
ต่ออกรอ
ไม่ได้เลยนะครับเขาจะคำนวณของเขาเองนะครับ สุดท้ายก็พัดลมนะ
และสบาย
ตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้รีโมทในการเลือก เนาะนี่
เย็นไหมเย็นไหมเย็น
รีโมทเขาก็ให้มานะครับ นี่คือรีโมทเนี่ยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันมันจะใช้ได้เยอะกว่าที่ปุ่มนะอย่างเรากดโหมดนะฮะเขาก็จะ อันนี้จะเป็นโหมดถ้าหมุนอย่างเงี้ย ความเย็นสูงเร่งความเร็วแบบเทอร์โบเลย
ตาดูน้องนะ
กดอีกครั้งก็จะเป็น cool นะครับเราสามารถ ปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้จากตรงนี้เลย นะฮะกดโหมดอีกครั้งมันก็จะไป dry นะครับตัวนี้เราจะเลือกอะไรไม่ได้นะเราจะเลือกอุณหภูมิอะไรไม่ได้เลยเขาจะคำนวณของเขาเอง โหมด dry เหมาะสำหรับห้องที่มีความชื้นอย่างเช่นวันฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราต้องการที่จะเอาความชื้นออกไปโหมด cool นะครับเหมาะสำหรับอากาศ โดยทั่วไปบ้านเราเลยคือจะใช้ cool นะฮะเปิดแอร์ทั่วไปเนี่ยก็คือไล่ความร้อนแล้วก็เอาความชื้นออกไปด้วยนะ พัดลมนะครับสามารถปรับ แรงลมของพัดลมได้ นี่ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นโหมด Sleep นะครับสำหรับ ใช้ได้กับโหมดคูลนะฮะตัวนี้เขาจะ สีเขาจะจางลงเนาะ
ตายนะ
เนี่ยมันจะเงียบเป็นพิเศษ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว เปลี่ยนนะครับว่าจะเป็นองศาเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์เราสามารถปรับได้ตรงนี้ แล้วก็ตัวตั้งเวลานะครับตั้งได้แต่1ชั่วโมงไปจนถึง24ชั่วโมงเลย นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสวิงนะครับ
เราจะอยู่ในโลกของ
กด 1ครั้งมันจะหยุดกดอีกครั้งมันก็จะสวิงซ้ายขวา
โลกของของเล่นกัน
อยู่ด้านในนี้ นะครับ
เราก็จะ
โอเค ใช้งานง่ายนะฮะ
ไปตรงที่ต่าง
และนี่คือแอร์เคลื่อนที่นะครับ Aconatic AN-PAC09A1 นะครับถ้าใครสนใจนะลองไปดูที่เว็บไซต์ของ Aconatic นะครับหรือว่าในช่องทางการจำหน่ายของ Aconatic เขานะครับที่ผมไม่มีจำหน่ายนะ อันนี้คือรีวิวให้ดูเฉยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะฮะฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาช่วยตอบให้นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ